แสงรังสี ยู วี ที่เดินทางมายังโลกของเราใบนี้นะครับส่งผลกระทบอย่างรุนแรงมากต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั่วโลกเลยครับแต่ว่าโลกของเราใบนี้ยังคงมีสิ่งที่ช่วยมาป้องกันไม่ให้ปริมาณแสงเหล่านี้มีมากจนเกินไปครับเจ้าสิ่งนี้เรียกกันว่าโอโซนฮะ
โอโซน คือก๊าซออกซิเจนรูปแบบพิเศษที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในชั้นบรรยากาศของโลกที่ชื่อว่าสตราโตสเฟียร์ครับ ซึ่งอยู่ห่างจากผิวโลกประมาณ ยี่สิบ ไมล์ หน้าที่หลักของโอโซนก็คือ การเป็นเกราะคุ้มกันแสงรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกให้มีความเบาบางลง เพื่อช่วยให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต และสังเคราะห์แสงของพืชและสัตว์ครับ ดังนั้นเมื่อใดที่ชั้นโอโซนถูกทำลายจนบางลง สิ่งมีชีวิตบนโลกก็จะได้รับอันตรายจากแสง ยู วี มากขึ้นไปด้วยครับ ปัจจุบันชั้นโอโซนถูกทำลายลงอย่างมาก เนื่องจากมีการปล่อยสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอน หรือ ซี เอฟ ซี ซึ่งใช้ในเครื่องทำความเย็น เครื่องปรับอากาศ และใช้เป็นก๊าซขับดันในกระป๋องสเปรย์ต่างๆ ส่งผลให้โลกร้อนขึ้น เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก เกิดภัยธรรมชาติ มหาวิบัติภัยมากมายตามมาอีกด้วยครับ
ด้วยสองมือของมนุษย์เรานี่แหละครับที่จะช่วยกันปกป้องโลกของเราใบนี้ให้สวยงามและน่าอยู่ต่อไปได้นะครับด้วยการช่วยกันปลูกต้นไม้ลดใช้พลังงานโดยสิ้นเปลืองครับและก็หันมาใช้พลังงานทดแทนกันนะครับผมเชื่อว่าโลกในอนาคตของเรานั้นสามารถสวยขึ้นได้ด้วยมือเรานี่แหละครับ